จากวันนั้น ฉันเหลือเนื้อไว้ดูเธอไป จนฉันไม่เหลืออะไร อยากเก็บเอาไว้ อยากเก็บเอาไว้สูบสูบกระบองไม้ไผ่ ไม้ไผ่ สวัสดีครับคุณยิงลมโนวัน
เฮ้ยสวัสดี
คุณพอจะทราบไหมครับว่าผู้เล่น Free Fire เขาได้หายกันไปไหนหมดอะคือแบบเซิร์ฟเวอร์ไทยไม่มีใครเล่นเลยสักคนเดียวคือแบบผมเข้าไปเจอแต่บอท
เอานี่นายไม่รู้เหรอ Free Fire อ่ะมันมีการแพร่ระบาดของโรคโควิด เอ ไอ ซึ่งมันเป็นโรคที่ระบาดกันได้ง่าย มันแพร่จากคนสู่คน เขาเลยไม่ให้ใส่กางเกงร่อนจ้อนยังไงเล่า เพราะว่าไอ้ไวรัสตัวเนี้ยมันเข้าทางรูตูดแทนรูจมูกยังไง ซึ่งไอ้โรคระบาดเนี้ยมันจะทำให้ผู้คนที่เล่นเกม Free Fire นั้นกลายเป็นบอท
อ๋อไม่น่าล่ะทำไมเราเล่นเกมทีไรเจอแต่บอททุกทีอะแล้วนี่นายไม่ได้ติดเชื้ออะไรเหรอเนี่ย
ผมน่ะเหรอ ผมไม่ได้ติดเชื้ออะไรหรอกครับ ผมใส่กางเกงมิดชิดปิดรูตูดเรียบร้อย
ผิดรูตูดเหรอป้าบออะไรกันเนี่ยโรคอะไรกันเนี่ยทำไมมันระบาดทางรูตูด
เมื่อวานนี้ก็รัฐบาลได้ออกมาแถลงการสั่งให้ผู้รอดชีวิตทุกคนอพยพออกจากเกาะที่ติดเชื้อ ให้ไปรอกันที่ท่าเรือด็อกเพื่อขึ้นเรือออกจากเกาะครับ
แล้วนายไม่ได้ไปเหรอน่ะ
ผมไปแล้วแต่ไปไม่ทันครับเรือเขาออกจากฝั่งก่อน
อ๋อ
ฮ้ยมันน่าเสียดายจริงๆที่ผมไปไม่ทันน่ะ
โอ
แล้วผม้ก็ได้มาเจอคุณนี่แหละครับ
ย งั้นเราก็น่าจะเป็นบุรุษสองคนสุดท้ายที่เหลือรอดจากการติดเชื้อนี่สินะ
ใช่แล้วครับ
เอาล่ะงั้นเราสองคนก็จะไปลุยในเกมกันเลยนะครับโอเค let's go โอ้ เราทะลุมิติมาที่ไหนกันเนี่ยเพื่อนก่อนนี้เหรอที่ว่าเขาว่ามีคนติดโควิด เอ ไอ อ่ะใช่ไหม
ใช่แล้วก่อนนี่แหละ
โอ้ผมว่ามันไม่น่าจะมีคนติดนะเนี่ยเกาะสวยขนาดนี้
ผมก็ว่างั้นแหละ
เอาล่ะงั้นเราภารกิจของเราก็คือว่าเราต้องกำจัดพวกที่ติดโควิด เอ ไอ ใช่ป่ะ
ใช่ฮะ
ไปงั้นเราไปหากำจัดดีกว่าเฮ้ยได้ไงมีตัวหนึ่งตามมา เราต้องกำจัดมันให้สิ้นซากอย่าให้มันปล่อยเชื้อสู่คนภายนอกเด็ดขาดไอเชื้อโรคพวกนี้มันน่ากลัวยิ่งกว่าในหนังซอมบี้อีกคือผมไม่มีกางเกงขายาวไงต้องเลยใส่ไอ้พวกนี้มา <laughs> ยิงมาซะเฮ้ยเรียบร้อยตายไปหนึ่งครับเฮ้ยนั่นมันโดนเพื่อนเพื่อนใจเย็นอย่าเพิ่งยิงนะเพื่อน
ยิงแม่งเลย
อย่า โอ้โห โอ้โหแล้วนายจะไปยิงโดนทำไมเขาอาจจะมีคนบังคับมาหาแบบขอความช่วยเหลืออะไรประมาณนี้ไงเพื่อน
ฉันกลัวนะ มันอาจจะเป็นโดรนของพวกจอมโจรน่ะ
เดี๋ยวนะได้มาคนหรือเปล่าเนี่ย
นั่นมันผู้ติดเชื้อ
หรือเอาผู้ติดเชื้อดีกว่าโอ้โหอุ้ยมันวิ่งมาหาเราด้วยนะเมื่อกี้เดี๋ยวเราจะไปดูใกล้ๆแล้วกันนะครับเขาเป็นใคร เฮ้ยเชี่ยนี่มันหน่วยสำรวจไททันนี่หว่าดูเสื้อเขาดิเขามีตาด้วย เฮ้ยนายรู้จักไหม
ใช่มิคาสะหรือเปล่า
โอ้นี่ผมไม่รู้นะว่าเขาเป็นใครนะครับแต่เขาน่าจะเป็นหน่วยสำรวจไททันนะครับผมโอ้โหนี่ขนาดหน่วยสำรวจเขายังติดเชื้อได้ขนาดนี้นะครับผมเราโชคดีขนาดไหนแล้วไม่ติดเชื้อนะเนี่ย <laughs> โอเคตอนนี้เรามาอยู่ที่โรงงานประตูนะครับ
เฮ้ยนี่นายมาดูอะไรนี่แล้ว
มีอะไร
ฉันเจออะไรเข้า
เจออะไรเหรอ
นี่นี่นี่มาดูทางนี้เร็วตามฉันมา
ไหนอะ
นี่เลยตรงนี้เลย เนี่ย
ว่ากูมาดูอะไรเนี่ยมันถังระเบิดนะเว้ยไม่เคยเห็นเหรอ
มันไม่ใช่ถังน้ำเหรอ
ถังน้ำก็บ้าแล้วออกมาไกลๆโอ้โหมันเป็นถังระเบิดนะนั่นนายไม่รู้เหรอเนี่ย
ฉันหิวน้ำนะ
โอ้โหอยู่เกาะนี้ทักทีไม่รู้ได้ยังไงวะนี่มีปืนด้วยมาดูสิ เฮ้ยไอ้นี่ไอ้นี่มึนจังวะ
ผมไม่ได้มึน
เฮ้ยระวังด้วยทำอะไรอ่ะเกิดเป็นอะไรขึ้นมาไม่มีใครอยู่กับเรานะเนี่ยนายคือเพื่อนคนเดียวที่ฉันมีอยู่ตอนนี้คือเราต้องรอดไปด้วยกันเข้าใจมายิงลม
เออครับผม
นายอย่าที่โอ๊ยใครยิงเราเนี่ย
เออนั่นมันพวกติดเชื้อ
เฮ้ยนี่พวกติดเชื้อดีกว่า ยิงมันยิงมัน
เดี๋ยวผมจัดการเอง
โอ้โหมันจะติดเชื้อปะเนี่ย
เอาละผมยิงแล้ว
นี่นี่ไง เฮ้ยไอ้นี่ แม่ น่าจะเล่นเก่งน่าดูนะไอ้เนี่ย นี่ฆ่ามัน <laughs> ชื่อแม่งหลงทางไปอุดรชื่ออะไรของมันเนี่ย เอาละฉันเห็นตัวหนึ่งแล้วมันอยู่ทางนู้นสิบนาฬิกา ยิงเข้าไปจังหวะนี้ ปั๊บ เรียบร้อยน็อกไปหนึ่งเฮ้ยวิ่งมาทั้งวันไม่มีอะไรจะกินเลยเฮ้ยนั่นมันเห็ดนี่หว่าเดี๋ยวเราไปกินเห็ดกันเลยดีกว่าอืม อืมอร่อยอยู่เนาะ เห็ดรสชีสนะเนี่ย <laughs> มันกินแล้วอารมณ์ดีจังนี่มันเห็ดหรือกัญชานะเนี่ย
เอ่อไม่ทราบว่าจะไปไหนต่อครับ
คือตอนนี้เราไม่มีจุดหมายปลายทางที่จะไปเว้ยเราต้องกำจัดพวกที่ติดเชื้อบอท เอ ไอ แล้วก็ช่วยเหลือผู้ที่รอดชีวิตเหมือนกับเราเนี่ยออกจากเกาะนะครับแต่ตอนนี้แม่งไม่เจอผู้ที่รอดชีวิตเลยเจอแต่ผู้ที่ติดเชื้อนะฮะเอานั่น พูดเสร็จไว้ก็ยิงปั๊บเลยแล้วเนี่ยไอ้นี่สงสัยมันต้องการที่จะลงไปนรกสินะเอาละเอาละเอาละจะหนีไปไหนไม่ได้นายต้องตายอยู่ตรงนี้ไอ้พวกไวรัสบ้า โอ้โหแม่งไม่ตายมึงตายยากจังวะโอ้โหไอ้นี่ สุดยอดอะไวรัสตัวนี้ฆ่ายากจัง เฮ้ยยิงลมมันอยู่ข้างบน
ข้างบนเหรอ
มันมีตัวหนึ่งวิ่งมา
โอเคเดี๋ยวผมจัดการเอง
เอาเลยยิงมาสิ
อยู่ตรงไหนอะ
นั่นน่ะ
อ๋อเจอละ
เออ
เดี๋ยวผมยิงเอง
ยิงมาเลย
ปล่อยผม
โอ้โหตัวเดียว
นี่แน่
สวย
ด่าละ
ดีมาก
สำเร็จแล้ว
คือตอนนี้ผู้ติดเชื้อมันกำลังรีบเข้าวงมาไว้เพื่อไม่ให้เชื้อมันตายเพราะหมอกบีบนะครับผม เอาละเรามาเจอเห็ดอีกแล้ว
เออผมขอกินได้ไหมอ่ะคือพอดีผมหิวอ่ะ
อืม นายไม่ต้องกินหรอกฉันกินเอง
โอ้อะไรวะเนี่ย
<laughs> โคตรอร่อยอ่ะบอกเลยเห็ดหอมมากเกาะนี้นี่นายว่าเขาไปลี้ภัยอยู่ที่ไหนกันเนี่ยผู้รอดชีวิตเนี่ยทำไมไม่มีคนสักคนเลยอ่ะ
เออผมก็ไม่รู้ฮะ
เออชิบหายแล้วมันตามไป เอ้ยยิงเลย ไอ้พวกบอท เอ ไอ พวกนี้ โอ้โห เชื้อระบาดหนัก ผมต้องไปเปลี่ยนกางเกงใหม่ซะแล้วเนี่ยไม่งั้นมันเข้าตูดผมแน่เออคือฉันอยากจะขอโทษนะที่ฉันไม่ให้นายกินเห็ดด้วยอ่ะเออเดี๋ยวนะ
ผมงอนคุณแล้ว
นั่นมันอะไรอ่ะ ทำไมมันเคลื่อนไหวแปลกๆอย่างนั้นมันใช่ผู้ติดเชื้อหรอวะมันเป็นผีวะแหละโอ้ยมันวาร์ปได้ด้วย โอ้กูไม่ใช่แล้วยิงมันก่อนโอ้โหมันโอ้โหวิ่งโคตรไว วิ่งโคตรไว มันคือตัวอะไรวะเพื่อนโอ้โหตั้งไอวอลได้ด้วยโอ้ยมันมันจะโปมันได้โปหรือเปล่าวะทุกคน โปหรือผีอะเฮ้ยใส่เสื้อม่วงซะด้วย <laughs> ยิงโปรตายปะเนี่ย ไม่รู้ว่าโปรหรือผีหรืออะไรก็ไม่รู้ ที่รู้ๆอยู่ก็คือมันวาร์ปได้ วิ่งโคตรเร็วตั้งไอ้วอลได้ด้วยแม่เกินมนุษย์จริงๆฮะ โอ้
ตายซะ
<laughs> ยิงลมผมโหดจังวะ
ก็
สวยเพื่อน น็อกไปแล้ว เฮ้ยเป็นไงอีกตัว มีอีกตัววิ่งมา
คราวหน้าปล่อยผมเดี๋ยวผมจัดการเอง
เรียบร้อย ตอนนี้เราเหลือ สิบเอ็ด คนที่เรายังไม่เห็นอยู่นะครับ เฮ้ย นั่นคนหรือเปล่าเนี่ย คนไหม เฮ้ย เล่า อุ้ย โอ้ไม่กอสมันไม่ใช่ มันผู้ติดเชื้อนะเนี่ย ยิงมาจังหวะนี้ โอ้โหเขากลายเป็นบอทกันหมดแล้วอ่ะ นี่มันไม่มีคนเล่นเลยหรือยังไงอ่ะ เฮ้ย ทุกคนติดเชื้อกันหมดแล้วเหรอ มันเป็นเมืองร้างนี่หว่า ใช่ไหม โอ้โห นี่ เขากลายเป็นบอทกันหมดแล้วอ่ะ ให้ตายเถอะพระเจ้า
บอทมันสู้กันอยู่ข้างบนภูเขาเน่ะเห็นหรือเปล่า
อ่า บอทมันสู้กันด้วยเหรอไอ้เราเพิ่งรู้นะเนี่ย ไปตามจัดการมันให้หมด อย่าให้มันเหลือรอดไปแพร่เชื้อให้คนอื่นไอ้นี่ยิงลมทำไมมันไม่มีคนแล้วอ่ะ ไม่ใช่เขาอพยพไปกันหมดแล้วเหรอ
เออผมก็ไม่รู้เหมือนกันฮะแต่ผมคิดว่าเขาน่าจะหลงเหลืออยู่สักคนสองคนแหละ
แต่นี่เราหาเกือบทั้งวันแล้วนะ ไม่มีคนแบบ โอ้โห พูดไม่จบ พูดไม่จบอีทำไมมันเยอะขนาดนี้ไอ้พวกผู้ติดเชื้อเนี่ย เมื่อกี้ผมจะพูดอะไรวะ <laughs> ลืม โอเคสักมาเถอะ คือตอนนี้เราต้องหาผู้ที่แบบรอดชีวิตก่อน ฮัลโหล มีใครอยู่บ้านหลังนี้เปล่า ไม่มีสักคนเลย ไม่มีเสียงตอบรับแม้แต่คนเดียว เรามาดูทางนี้กันบ้างเผื่อคนหลบอยู่แถวนี้ ฮัลโหล มีใครอยู่หรือเปล่า ว่ากระเป๋าสาม โอ้โห เกมใกล้จะจบแล้วเพิ่งได้กระเป๋าสามฮะ เอาไงต่อดียิงลม
ผมว่ามันไม่น่าจะมีคนมาแถวนี้แล้วนะ
จริงเลย
เอาล่ะเรากลับกันเถอะ
ตอนนี้ก็เหลืออยู่สามคนที่เราต้องตามหาเขาให้เจอนะครับ ไม่รู้ว่าเขาติดเชื้อหรือยัง ถ้าเขาติดเชื้อเราก็ต้องกำจัดเขานะครับ เอาล่ะ เราจะไปตามหาเขากัน เพราะว่าตอนนี้วงก็ใกล้จะบีบแล้วด้วยนะครับ เอ้ย นั่นไง มันอยู่ด้านล่างอ่ะ
ปล่อยผมจัดการเอง
ได้ปะ ยิงได้ปะ
นี่แน่เรียบร้อย
สวย ให้มันได้อย่างงี้สิเพื่อนเลิฟ
มันก็แน่อยู่แล้ว
คือตอนนี้เหลือสองคนที่เหลือที่เราต้องไป เออชิบหายแล้วมันอยู่ข้างบน เอายิงมันดิ
ผมยิงแล้วผมยิงแล้ว
ยิง เออ โอ้โห อันนี้เขาติดเชื้อแล้วนะครับผม เขากลายเป็นบอทเป็นที่เรียบร้อย คือตอนนี้เราไม่เจอคนที่แบบกลายเป็นมนุษย์เหมือนเราอยู่เลยอ่ะ คือทุกคนกลายเป็นบอทหมดแล้วอ่ะ เจอใครบ้างไหมน่ะส่องอยู่น่ะ
ผมไม่เห็นอะไรเลยครับ
เอ้ย แล้วเขาไปอยู่ที่ไหนกันเนี่ย
ผมก็ไม่รู้
อ้าวนั่นไงเจอแล้ว เจอแล้ว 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 ไม่รู้ว่าเขาเป็นผู้รอดชีวิตหรือเปล่า หรือว่าเขาติดเชื้อยัง เดี๋ยวผมตามเอง เฮ้ย เขาติดเชื้อแล้วอ่ะ เขากลายเป็นบอทแล้ว จะหนีไปไหน จะหนีไปไหน เออ โอ้โห ชื่อไป นอนกำยอพะนะ โอเคสำหรับภารกิจของเราในวันนี้ก็กำจัดพวกที่ติดเชื้อโควิด เอ ไอ ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมซึ่งทั้งเซิร์ฟไทยมีแค่ผมแล้วก็ไอ้ยิงลมสองคนที่อยู่ในเซิร์ฟคนสุดท้ายครับ
ตอแหลจัดเลยนะนายเนี่ย
มันก็จริงไปแหละโอ้โหที่ทำคลิปแนวนี้ขึ้นมาก็เพราะว่าอยากจะให้คุณผู้ชมนะครับรับชมเพื่อความบันเทิงสนุกสนานเฮฮากันนะครับผมเนื่องด้วยสถานการณ์โควิดตอนนี้ก็ระบาดหนักมากนะครับผมทุกคนออกจากบ้านไปไหนมาไหนก็ save ตัวเองด้วยละกันนะครับผมคือเราไม่ไว้ใจใครได้ง่ายๆนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายอ่ะยิงลมบอกลาคุณผู้ชมหน่อย
ผมไปละบ๊ายบาย
โอ้โหแม่งไป